ก็สำหรับใครที่จะซื้อบัตรสร้างห้องกับผมนะครับ ก็อย่าลืมทักเฟซผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปเลยนะครับ นี่นะครับเฟซนี่นะครับเฟซเซอร์เอฟนะครับรับโปรโมทงานรับโปรโมทเว็บเติมเพชรฟรีไฟนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ
ก็สำหรับใครที่ถามนะครับว่าพี่ครับเอาบัตรสร้างห้องมาจากไหนเยอะนักหนานะครับ TH Shop นะครับเว็บนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้เลยนะก็คือมันมีการสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับนี่ กดมาดูเลยนะครับ เห็นไหม สุ่มบัตรสร้างห้องฟรีไฟนะครับเห็นไหมมันก็จะมีหลายรางวัลนะครับก็จะมีบัตรสร้างห้อง10ใบบัตรสร้างห้อง5ใบบัตรสร้างห้อง20ใบบัตรสร้างห้อง30ใบหรือว่าบัตรสร้างห้อง1ใบนะครับก็ลิงก์เว็บนะครับก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะผมก็จะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับใครอยากเล่นก็กดลิงก์ไปได้เลยนะครับบอกเลยว่ารีบไปเล่นนะครับช่วงนี้เขามีกิจกรรมเขาเน้นแจกนะครับและใครที่เติมแล้วสุ่มไม่ได้อะไรนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ 10,000 เพชรด้วยนะครับเป็นไง และรางวัลใหญ่สุดคือบัตรสร้างห้อง50ใบครับเจ๊คิดดูแล้วช่องไม่ได้รางวัลแค่ช่องเดียวครับโอกาสได้โคตรเยอะแล้วดูดิครับสุ่มแค่ครั้งละ10 point ก็คือครั้งละ10บาทนะครับ เป็นอะไรที่โคตรดีมากเลยนะครับโอเคแล้วตอนนี้ทางเว็บเขาก็มีโปรโมชั่นก็คือกิจกรรมด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาที่หน้าแรกกันเลยผมจะรีให้ดูเห็นไหมนี่ เติมเกิน200บาทเพิ่มโอกาสสุ่มได้ของแร 20% เป็นไง และแบบว่าโคตรดีครับคิดดูดิครับเติม200บาทเพิ่มโอกาสสุ่มได้ของแรตั้ง 20% นะครับบัตรสร้างห้อง50ใบคือแบบชิวๆเลยอะครับทุกคนเติมไปสัก200-300เลยแบบนี้ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หรือว่าทุกคนนะครับอาจจะแบบว่ารีหน้าเว็บนะครับนี่ แล้วก็กดผ่านรูปนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ นะครับหรือว่ากดมาที่เติมเงินนะครับแล้วก็กดที่แจ้งโอน wallet นะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับวิธีการเติมก็โอนนะครับผ่านแอป wallet นะครับแอป True Money Wallet นะครับง่ายนิดเดียวก็คือเข้าไปในแอปแล้วเราก็แค่โอนนะครับ เข้ามาทางเบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงในแอปนะครับมากรอกลงในช่องนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันแค่นี้นะครับก็เติมเสร็จแล้วนะครับก็เติม100 200ว่าไปแล้วก็ได้ไปสร้างห้องไปเล่นกับเพื่อนนะครับประมาณนี้แล้วทุกคนก็มาดูนะครับนี่คือคนที่สุ่มได้นะครับเห็นไหมว่าทางเว็บนี่โคตรดีครับแล้วเขาเติมไปแค่แบบไม่กี่ร้อยนะครับแล้วแบบว่าได้บัตรสร้างห้อง50ใบคือแบบเขาแจกจริงๆนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ
Yeah, Yeah, let me take you to the spotlight. I can take you for the day life. I can take your pain, pain and I. Let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all. I know you don't want love. Now I know you've had enough. Heartbroken, yeah, your strings are sprung. They want you, said they were the one. No, let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight. I can take away your damn mind. Let me take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all. You don't need no love. No, you don't need no love. Yeah. You just need my heart. Yeah. Guidance, purity, you know that others can't see what you mean to me. I know that your eyes are open, like the ocean, you know we exploding. Hurricanes are coming in, I don't know where I'm going. Don't try and say that you love me, it's a different day. Falling so deep, I can't escape. Falling so deep, might run away. No, let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight. I can take away your damn mind. I can take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all.
I am myself,
I love feeling.
myself.
Let's warm up.
Yeah, what about the sticks? Flex, all the money stick, flex.
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping half when I was back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. I said what I said, 'cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. 'Cause at the end, I got myself right back to the curb. I took my time and found a way, 'cause I did it first. I'm surrounded by these demons, think I need some help. They asking for a hand up from me to this shit myself. She used to diss me on the gram, hope she doing well. Now when she hears about me, it's my name that's ringing bells. I really did this shit, I took my time, and I ain't never gonna let nobody come take what's mine. And they can reach my phone number if they wanna sign. I'm tryna be the biggest artist by like 29. People that hating, but for no reason. Right to the block, it's back to squeezing. I never knew that you was leaving. If you're riding, give me a reason. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping half when I was back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping half when I was back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. I said what I said, 'cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. 'Cause at the end I got myself right back to the curb. I took my time and found a way, 'cause I did it first.
Let's warm up.